ย่า สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาไปดู ลูกม้าน้อยนะครับน้องปิ่นสโหนนะครับเป็นเด็กหญิงนะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับว่า น้องสโหนเนี่ยนะครับ จะมีสียังไงนะครับแล้วก็ อ่าตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยหน้า หน้าขาวนะครับแล้วก็ถุงเท้าสี่ข้าง แล้วก็พ่อเนี่ยมีแค่สองนะครับแต่สามารถดึงมาได้สี่นะครับขวัญขวัญนอนอินนะครับแม่ม้าดึงได้ แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะถ่ายขนกันอีกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะถ่ายเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวลองมาวิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันนะครับเวลาใครจะไปผสมม้านะครับก็จะได้เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ชอบผสมสีนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยผมชอบในเรื่องของสีกล้ามเนื้อนะครับเรื่องของสายพันธุ์นะครับถ้าทำออกมาได้ดี ม้าเราจะสวยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เลี้ยงแล้วมันเพลินตานะครับเพราะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเพิ่งเกิดได้แค่สองวันเนี่ยสามารถที่ยกขาหน้าคู่เหมือนเดซ่าได้แล้วเพราะว่าลักษณะเด่นของเขาเนี่ยนะครับของ Andalusian หรือฟริเชียนเนี่ยเซนเท้าจะไวมากนะครับแล้วก็เรื่องของความเป็นมิตรนะครับของความขี้เล่นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจริงหรือเปล่าอ่าฟิวอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น อ้าวไม่โดดแล้วเหรอเอ้ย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  เอ้ยโดดเล่นสนุกสนานเลยอันเนี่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 ย เอาไหมจะออกไปข้างนอกไหมดีจะได้พาออกเอาไหมไปวิ่งเล่นไหม อันเนี่ยอันอันอันเนี่ยแข็งแรงแข็งแรงฟิตฟิตอ้างว่าฟิตอันเนี่ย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  เวลาดีเข้าไปไม่เห็นคืออย่างนี้เลย ฮะ เวลาดีเข้าไปเห็นหมกอยู่แต่กับแม่ อันเนี่ยอันเนี่ยอันเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยคึกคึกคึกคักคึกคัก ไอ้ลงมาแล้วเหรอมา ไปดูน้องน้อยกันไป มาแล้วโอ้ยโอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเร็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 วไปดูน้องกัน ไปดูน้องจิ น้องเป็นไงบ้างเช้าวันที่สามแล้ว ตอนนี้นะครับเป็นเวลาเย็นๆแล้วเดี๋ยวเราจะพาสาวน้อยปิ่นสโหนนะครับน้องสโหนนะครับออกจากคอกกัน เดี๋ยวเรามาดูความทุลักทุเลในการเอาลูกม้าออกคอกกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นี่ครูสอนตกปลานะครับไอดอนไอดอน เยี่ย <laughs> ไปเดี๋ยวเอาไอตัวเล็กออกก่อน มาเอาเอาก่อนนะเดี๋ยวดีพาออกข้างนอกมา ไปลูกมา เอ๊ะทุกคนเรียฉี่ตัวยากไหม น่าจะต้องอุ้มน้องออกนะครับเพราะว่าน้องน่าจะข้ามบันไดไม่น่าจะเป็นเดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะมา
သူ့ကလေးကလိုက်လာမှာ
มาลูกมา มาลูกมา เอาไป
โอ้ยออกมา
ไปไป ไปไปไปก่อนไป เอออันนี้หน่อย
เออเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนดีๆ เอาเอาเข้าไปเอาที่เอา โอ้ยหนัก เอา
ดี ดีไม่อยากจับลูกมันอะ
เดี๋ยวก่อน ไปไม่เตะ
ดีไม่อยากจับอ่ะ
มาลูกมา
แม่มันจะวิ่งทันไหมอ่ะ
มา มาลูกมา
แม่ไม่อยากจับอ่ะปล่อยสิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งงอแงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้จับ
ปล่อย
เอาเลยเอาเลยบิ๊จะโดนโดนมันกระทืบแน่เลย
ยุ่ง
เดี๋ยวแม่มันห่วงลูกแม่มันจะติดเลยมัดแม่มันก่อน
นี่
เดี๋ยวมัดแม่มันก่อนแล้วก็จับลูกมัน
โอเค
มาลูกมาลูกเข้ามา
บิ๊ไม่ไปนะบิ๊นะ
อ่ะไม่จะจับ
มีม้าล่ะเขาพูดหาเอ้าหมาเท่าล่ะ เอ้ามาล่ะ
แม่ไม่อยากจับ
ดีปล่อยละ
ดีไม่อยากจับอ่ะ
เดี๋ยวจับแป๊บนึง ไป เฮ้ยเฮ้ยออกไปเลย ไม่เกี่ยวหมาไม่เกี่ยวออกเลยน้องไม่เกี่ยว ไม่ครับน้องเดี๋ยวมึงโดนไปออกไป ไป ไปไกลเลย
ไปไกลเลย
อันนี้มันน้อง
อันนั้นมันน้อง
ไปไป ไปไปไกลเลยไป
อุ้ย
ไปไปไป ไป หาน้องวิ่งเลยดิ
พี่มานี่
วิ่งหน่อย
ไม่เข้าไปขย่าออกมา
มันวิ่งตามทำไม
เปิดใบหมา เฮ้ย
ดี ไม่จับลูกมันอะทำไมไม่มาสักทีอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ให้จับแม่ไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่ได้ห่วง แม่มันห่วงแต่หมา เป็นเป็นเด็กไม่เป็นไร จับได้ซายาก็จับ นี่นะครับ เอาออกมาแล้ว ถามว่าพ่อพ่อเป็นสีพารามิโนสีทองนะครับ หางขาวแผงคอขาวแต่ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับน้องนะครับแต่หางเนี่ยน่าจะถ่ายอยู่แล้วล่ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามีขาวแซม แล้วก็ คอน่าจะแดงนะแต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราถ่ายขนนะว่าจะเป็นยังไง แต่ถามว่าสำหรับเจ้าขวัญนะครับการถ่ายลูกการจ่ายลูกถือว่า ผ่านถ้าเกิดจะเอาไปผสมกับม้าที่มีสีนะครับสีด่างสีอะไรเงี้ยไอ้บ้าวหนี บ้าวหนีเลย ไม่ค่อยไว้ใจนะเพราะว่ามันชอบดึงหางมัจฉากับกันผู ก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้อยู่ใกล้น้องสักเท่าไหร่ ดูแม่วิ่งตามแล้ว น้องไปไหนแม่ก็วิ่งตามแล้ว เส้นเท้าไวนะครับเส้นเท้าไวมาก เส้นเท้าค่อนข้างที่จะไวเพราะว่า Andalusian เนี่ย Andalusian ฟรีเชียนนะครับพวกเนี้ย จะไวแล้วดูความโย่งความสูงของแม่สูงร้อยหกสิบนะจะจากเท้าถึงหลังเนี่ยนะครับร้อยหกสิบทีนี้เนี่ยตอนนี้ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่าขวัญเนี่ยดึงถุงเท้าได้สี่ข้างทั้งที่พ่อม้าเนี่ยมีแค่สองข้างนะครับหน้ากับหลัง อ่าแล้วตอนนี้กลายเป็นว่า ดึงมาได้ขนาดนี้พอใจมากๆนะครับแล้วก็โครงสร้างสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าถอดสีแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวจะพาเจ้าขวัญนะครับ ไปหาผู้ชาย ตอนนี้เจอลูกเขยละลูกเขยก็อายุแก่นะครับไอ้ขวัญก็สิบกว่าแล้วนะครับถามว่าดีไหมดีเพราะว่าการจ่ายสีการดึงสีค่อนข้างที่จะ สูสีมากเลยนะครับชัดเจนมากเลยเพราะถุงเท้านะครับขาวหมดแล้วตอนนี้ อ่าถุงเท้าเนี่ยสี่ข้างชัวร์แน่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เนี่ยชัวร์แน่ละนี่นะสำหรับน้องนะ ก็เดี๋ยวจะจับเจ้าขวัญนะครับไปไฟกับแอปพาลูซ่านะครับ แอปพาลูซ่าก็จะมีด่าง ขาวนะครับเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดแล้วก็หน้าลาดนะครับหน้าเนี่ยได้แล้วนะครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตัวเนี่ย น่าจะได้นะครับแต่จะมากจะน้อยเท่าไหร่ขวัญจะป่าปล่อยเลือดผ่านเท่าไหร่เนี่ยไม่แน่ใจแต่ถามว่าลายเนี่ยได้แน่ๆนะครับถ้าแบบนี้มั่นใจเพราะว่าหนึ่งด้วยด้วยการที่จ่ายลูกพ่อเนี้ยได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเกินคาดแล้วสำหรับม้าแข่งนะครับ เพราะว่าม้าแข่งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะ ดึงนะครับดึงสายที่เก่งจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตีนต้นตีนปลายนะครับลักษณะเด่นโครงสร้างเนี่ยมาผสมกันแล้วก็มาเป็นม้าแข่ง ทีเนี้ยเจ้าขวัญน่าจะได้ยินยินที่เด่นมากนะครับดึงจ่ายลูกได้ดีมากนะครับ อ่าอันนี้ต้องชมคนที่เพาะม้าแข่งนะครับแต่แต่ถามว่าได้ทุกตัวไหมนี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่เป็นความฟุกของผมที่ได้เจ้าขวัญมาแล้วก็จ่ายลูกได้ขนาดนี้นะครับ ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะได้แข้งสี่ข้างนะครับเป็นถุงเท้าขาวเนี่ย อ่าเพราะว่า นึกว่า พ่อพ่อไม่มีนะครับพ่อได้แค่สองนะครับแต่ขวัญดึงได้นะได้ดึงได้มาสี่ หน้านะครับหางนะครับแต่แผงคอไม่น่าจะได้นะแต่เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ถามว่าถ้าเอาไปผสมกับแอปนะครับแอปพาลูซ่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็ เรื่องโครงสร้างนะครับโครงสร้างกล้ามเนื้อ มันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแอปพาลูซ่ามันก็มาจาก quarter quarter เนี่ย พอมันมีแต้มมีด่างมันก็กลายเป็นม้าด่างไปเป็น paint ใช่ไหมพอ quarter นะครับมีจุดที่ตูดที่ตัว มันก็กลายเป็นแอปพาลูซ่านะครับก็คือเลือดเขานิ่งสีเขานิ่งเขาใจนิ่งแล้ว นะแต่โครงสร้างเนี่ยไงก็ quarter นะครับหรือใครจะเถียง <laughs> นะถ้าบวกกับ อ่า ที บี เข้าไปนะครับน่าจะมันเรื่องของกล้ามเนื้อน่าจะสวยมากนะครับเพราะว่าผมตั้งใจอยากจะผสมกับ quarter อยู่แล้ว นี่นี่ดูเส้นเท้านะครับแล้วก็อ่า กล้ามเนื้อได้นะครับสีเดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับแล้วก็ สำหรับ ที บี Quarter นะครับแอปพาลูซ่าเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองดูกันว่าลูกออกมาจะเป็นไงเดี๋ยวรอน้องน้องหย่านมก่อนหกเดือนนะครับหกเดือนแล้วก็ค่อยเอาขวัญไปนะครับตอนนี้เล็งพ่อพันธุ์ไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับก็ลุ้นกันไปแล้วกัน เอฟ ซี นะฝากกดติดตามไว้นะครับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดแล้วก็ที่สำคัญอ่ะดูใน playlist นะครับทำ playlist ไว้เยอะเลยนะครับการลักน้ำนะครับการปลูกหญ้าแพงโกล่าการฝึกม้าการเลี้ยงม้านะครับแล้วก็สาระประโยชน์การดึงรั้วนะครับไม่โยกไม่เอียงนะครับลองดู เดี๋ยวเราจะบิวบิวบิวให้แม่กับน้องวิ่งไปวิ่ง ย่า ย่า เบาหนี เบาหนี ย่า เฮ้ย ไม่ค่อยมั่นใจไอ้เบาครับ ดูดูความฟิตของน้องนะครับดูความฟิตของน้อง ไปขวัญไป ไป ไปย่า ย่า ดูก้าวโอ้โหก้าวก้าวสุดมาก ก้าวก้าวสุดมากนะครับ ดู ขาหลังแทนขาหน้าเลย ถ้าวิ่งลักษณะเนี้ยนะครับเดี๋ยวตัวต้องต้องยืดยาวกว่านี้ แล้ว body เขาจะได้รูปมากนะครับดู ดูดู พอแล้วไม่อยากให้วิ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยเยอะเด็กน้อย โอ้โห พุ่งมากเลย เลือด เลือดแม่สูงนะครับเลือดแม่เลือดพ่อ แม่ดึงดึงสีพ่อได้สุดๆอะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องออกมาอยู่นั่นแหละ นี่เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับแอปพาลูซ่าแต่กว่าจะได้ลุ้นก็น่าจะอีกหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วกว่าจะคลอดอีกก็นานนะครับแต่ที่แน่เรามานั่งเดี๋ยวเรามาลุ้นน้องดีกว่านะครับน้องสโหน่นะครับว่าถ้า ถ่ายขนเด็กเนี่ย เขาจะได้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สีจะขึ้นขาวยังไงแล้วก็ขนถ่ายแล้วจะเป็นยังไงเฮ้ย นะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าเวลาถ่ายขนแล้วเนี่ยขนจะเงาเท่าพ่อไหมจะทองเท่าพ่อไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน สโหนสโหนจ๋า โน ไอโหน ไอโหนเหนื่อย <laughs> สโหนเหนื่อย กินนมก่อนชกชกนมก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายจ้ะ